นี่โยมมันว่าเอ้าผมอยากได้บุญเด้นะ ก็จะไปบุญก็ไปถวายหม่องพระผมว่ามีวัดมีพระจังซี่นะ ถ้าหม่องมีพระหลายแล้วบัดนี้ เพิ่นอาจจะเอาไปไว้แล้วเพิ่นบ่ได้ดูแลเด้ เพิ่นบ่ได้ดูแลมันเอาไป ตั้งแต่ก็เอาไว้ของกุฏิแล้วหม่องเป็นสองชั้นเอาไว้ของใต้บันไดจังซี่นะ แต่น่ะ เฮาก็ บ่แม่นอยากถวายอย่างเดียวต้องใช้ปัญญานำ นะ ถวายหยังกันบางเทื่อ เทียนพรรษาจังซี่นะ ครั้งเขาก็โยมมันเป็นถวายเป็นใหญ่ๆจังซี่นะคู่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ใช้เทียนขนาดนั้นแล้วเพิ่นใช้จุดเทียนประมาณส่ำนี้เทียนบาท2บาทเฮาก็ซื้อเทียนตัวนั้นไปถวายมันก็สิได้ใช้งานสินะ เฮาก็ต้องมองว่าในวัดเพิ่นใช้หรือบ่ใช้นำแต่มันว่าอยากถวายอย่างเดียวอยากได้บุญอย่างเดียวแต่ว่า ถวายไปแล้วท่านจะได้ใช้งานไหมบางอย่างสินค้าบางอย่างนะ วัตถุบางอย่างนะ เอาไปแล้วเพิ่นบ่ได้ใช้ก็ไปกองไว้กองไว้มันมีความหมายหยังเลยนะ พระคุณเจ้าสิเพิ่นสมมุติว่าเฮาให้อยากถวายหยัง ก็พิจารณาเบิ่งสิ่งเหล่านั้นนำ บ่ว่าอยากอย่างนั้นเถอะถวายไปแล้วมันเป็นภาระของวัดก็มีสินะบางอย่างนะ มันดีอยู่แต่ว่าเราต้องให้มันได้ใช้งานนำ นะได้ใช้งานนำ ในการใช้งานนำ เวลาที่เพิ่นพาสร้างพาหยังเราก็ไปสร้างนำเพิ่น บ่ได้สร้างใหม่เราก็อย่างเช่น โยมพรเนาะเพิ่นพาปิดอันเฮ็ดสีใหม่นี่จังซี่นะ เราก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นมันก็ซ้ำเฮ็ดใหม่นั่นล่ะนะเพิ่นพาเฮ็ดนำเฮ็ดนำเพิ่นเอานะก็เดี๋ยวเราก็ได้สร้างบารมีสร้างพระนั่นล่ะ สร้างใหม่ๆ บ่แม่นหยัง ลางหม้องมันพระเอาไปแล้วถึงเพิ่นลางเทื่อเพิ่นบ่ได้คิดว่าเป็นพุทธเจ้าเพิ่นบ่ชอบใจสินะ อาจจะเป็นฤทธิ์ศอกฤทธิ์สิ่งอิหยังนี่ เพิ่นบ่ได้สนใจว่าได้ดูแลหยังเลยมันมีความหมายเด้เอาไปถวายแล้วนะ จังซี่นะ ผู้ใดก็เป็นเจ้าภาพ บ่เจ้าภาพสิไปเรื่องพ่อบ่ ถวายให้วัดแก้วเนาะ
ท่านบอกเป็นของเก่านะอาจารย์
บ่ของเก่าบ่นี่
ของเก่าแล้ว
โอ้
หลายปู่ท่าน
ไปเอามาแต่ไสล่ะของเก่านี่
ผมจะพอผมแล้ว
เนาะดีแล้วล่ะถวาย อันนี้คือบ่แม่นว่า บ่รับบ่หยังบ่แม่นนะคือเว้าให้ฟังนะและท่านก็จะได้ทั้งความสุขและก็ความผิดหวัง นะ ให้ทาน ให้อยู่ในกรอบเกียรติศีลห้า อย่าเลี้ยงเหล่าใด พยาบาลบ่เลี้ยงแต่เหล้าบ่ได้เฮ็ดงานนะ พยาเมียม จบ มันเจริญบ่ได้เพราะว่าแรงถ่วงมันหลายกว่า น้ำหนักบาปมันเยอะกว่านะให้เราขวดเดียวมันใส่บ่เบิดล่ะ กับไก่ตัวเดียวนะขาไก่ตัวนึง มาเลี้ยงหมู่นะ500ชาติ แต่อันเดียวมันก็บุญเปอร์เซ็นต์บุญอันหนึ่งบาปอีก 80% มันจะได้ชนะกูกันบัด ชีวิตเฮาก็เลยลุ่มๆดอนๆขึ้นลงๆ จึงบ่สามารถจิตก็เลยบ่สามารถหลุดพ้นจากนั้นมันแรงดึงมันหลายกว่าจังซี่นะ แรงดึงมันหลายกว่านะ บาดนี้ สมมติว่าเฮาเฮ็ดบุญแล้วนี่เขาก็ได้บุญก็เกิดเป็นคน เป็นคนแล้วบาดนี้ กรรมเลี้ยงเราก็ให้ไปเกิดยังมองมีเรา ได้ลูกเขยกับลูกเขยขี้เหล้าลูกไผ่ลูกไผ่ขี้เหล้า มีหมู่กับหมู่ขี้เหล้าบาดนี้ ก็เหตุนั้นท่านทำเองนั่นจะไปโทษใครล่ะ นะ ผมโทษท่านผมบ่ได้เฮ็ด ภพนี้ท่านไม่แต่ภพก่อนท่านทำนั่นเอง นะ ดังนั้นผลทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของเราทั้งหมด ให้เข้าใจในสัจธรรมข้อนี้เราจะวางได้ทันที นะเพราะอย่างเพราะว่าเราเข้าใจ นั้นตามความเป็นจริงสินะ เหมือนกันกับไฟ ก้อนถ่านไฟนี่สมมติมัน ก้อนถ่านไฟเนี่ยเราจับก้อนถ่านไฟนี่ แล้วทำไมเราถึงไม่ไปจับก้อนถ่านไฟนั้น เพราะอะไร รู้ว่ามันร้อนใช่ไหม การหลุดพ้นการปล่อยวางก็เพราะรู้อย่างนี้ แต่ผู้ที่ไม่รู้ว่าเป็นก้อนไฟ ยังจับอยู่เห็นบ่ ยังเข้าไปกำมือบ่ ไหมมือว่าวันนี้ นี่คือการบ่รู้ในการไม่ได้น้อมจิตพิจารณา ถ้าคนรู้ว่าอันนี้คือก้อนไฟนะ ถ้าเราไปจับมันจะร้อนมันจะไหม้มือเราเราก็จะทุกข์นี่ไหมเราพิจารณาข้อนี้ โอ้เรารู้แล้วนี่เราไม่จับดีกว่า เห็นไหมอันนี้คือตัวปัญญานี่ไม่เข้าไปจับได้นี่ อันนี้ครูว่าไม่ให้หูจักนะถ้าคนบ่หูจักว่าทานไฟเนี่ยมัน ครูปั๊บเลยบอก กำมันก็ไหม้มือเจ้าของสินะ เหมือนกันเขาขับรถไปเนี่ย สมมติว่าขับรถไปนี้ มันเป็นทาง เป็นพักมันบ่เป็นคนต่างระดับนะ ผู้ที่ขับรถรู้แล้วว่าเคยผ่านมาทางนี้เนี่ยขับไปแล้วก็จะเบรกบอกเพราะนั้นบอกหรือค่อยลงไปบอกนะ นั่นคือผู้พิจารณารู้แล้วเนี่ยน้อมพิจารณารู้ว่ามันเป็นมันคนมันขึ้นมันเป็นพักอยู่เราต้องค่อยไป นะแต่คนจะบุงจักบัตรจะไปได้มันขี่รถกายเลยตึงเลยหมด นั่นแหละ จิตที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงมันจะไปหลงยึดในอารมณ์อย่างนั้น นะ อันนี้ขึ้นโยกกันมาให้เข้าใจเห็นตัวอย่างนั่นนี่ อธิบายไปเลยอย่างบ่เข้าใจเลยนะก็เลยยกขึ้นมาเป็นหัวข้อให้เราได้คิดพิจารณาไปนำ นะ ดังนั้นแล้วนี่ ในการเจริญภาวนาบาดนี้ การกำหนดเพื่อรู้ ไม่ใช่การกำหนดรู้เฉยๆบ่แม่นได้ กำหนดรู้เฉยๆ กำหนดรู้เฉยๆไม่เป็นปัญญา นะ เหมือนกับรู้ว่าเป็นไฟนะให้พิจารณาอย่างนั้นให้น้อมจิตเข้าพิจารณาว่า แล้วก็ไม่ใช่ตามรู้ เราไม่ได้ตามรู้นะ อะไรปรากฏขึ้นน้อมจิตเข้าพิจารณา อย่างเช่นมันมีไฟเราเห็นไฟเฉพาะหน้าเรา อันนี้คือไฟ ถ้าเราจับมันจะไหม้มือเราเราจะร้อนเราก็จะทุกข์ นี่คือเราน้อมจิตพิจารณาเลย เราก็ไม่จับเห็นบ่ นั่นแหละคือการพิจารณาน้อมจิตพิจารณาให้รู้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับรู้เฉยๆ เฉยๆมันก็ไม่เกิดปัญญาก็เหมือนกับความสงบด้วยสมาธิเฉยๆใช่ไหม แต่ไม่ได้เกิดปัญญานะเพราะ มันเหมือนอุปมาเหมือนกับ เรามีลูกอยู่ใช่ไหม ถ้าเป็นลูกเราเนี่ย เราก็จะดูแลคิดถึงห่วงดูแลเขาอีกคนหนึ่งไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเรา เราแค่รู้แล้วเนี่ยเราสนใจไหม ไม่สนใจไม่สนใจแล้วเกิดปัญญาไหม นั่นแหละการพิจารณาอยู่ต้องพิจารณาอย่างนั้น อะไรเกิดขึ้นสมาธิก็ให้รู้ว่าอันนี้คือสมาธินะ มีความสงบอย่างใน1 2 3 4 6 7 8ให้รู้ นะ ปีติก็ให้รู้ปัสสัทธิก็ให้รู้ปัญญาก็ให้รู้ที่มันเกิดขึ้นนั่นนะ ไม่ใช่ว่ากำหนดเฉยๆไม่พิจารณาไม่พิจารณามันไม่ใช่ปัญญา แค่มันหลบอารมณ์เฉยๆเหมือนกับอันนี้ไม่ใช่ลูกเราไม่สนใจ นะ เราจะพิจารณาดู น้อมจิตเข้าไปพิจารณาอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านะ ในเวลาเราภาวนานะ และก็ไม่ต้องไปตามรู้ด้วยถ้าไปตามรู้เนี่ยก็คือไปตามไปรู้ตามทำไม รู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วก็รู้แล้วก็พิจารณาดูว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือดินอันนี้คือน้ำอันนี้คือไฟอันนี้คือสมาธิอันนี้คือปัญญา ให้รู้แล้วถ้ารู้แล้วมันก็อันนี้คือสมาธิขั้นที่หนึ่งนะ
รู้แล้ววาง
ถ้ารู้แล้วมันก็วาง ถ้าไม่รู้มันจะไม่วาง นะปัญหาแค่นี้เนี่ย นะ มันไม่ได้มันไม่ได้ลึกซึ้งหยัง ดังนั้นแล้วนี่ กายเฮา ภาษาคนเป็นว่า ให้ศึกษาให้เรียนรู้ภาษาคนนะภาษาธรรมเป็นว่า พิจารณา นะข้อเดียวกัน การพิจารณา นะ คืออาหารเนี่ยก็พิจารณาไปเรื่อยๆ มันอิ่มแล้วก็หยุดถ้ารู้ว่าอิ่มหยุด ถ้าคนไม่รู้กินเข้าไปเรื่อยท้องแตกตายบ่พัง นั่นแหละไม่รู้นะไม่พิจารณาเลย รู้ซื่อๆแต่ว่าเขาไม่ได้พิจารณานะ รู้ซื่อๆไม่ได้พิจารณานะถ้ารู้เฉยๆไม่ได้พิจารณา มันก็รู้ไม่หมด ความรอบคอบของปัญญามันก็ไม่มีนะ